แม่น้ำเมยเริ่มล้นตลิ่งเข้าท่วมเกาะกลางแม่น้ำเมยและลานจอดรถตลาดริมเมยพ่อค้าแม่ค้าบางส่วนขนย้ายสิ่งของเจ้าหน้าที่หลายหน่วยงานระดมกำลังช่วยเหลือแล้วค่ะ
สถานการณ์แม่น้ำเมยบริเวณใต้สะพานมิตรภาพไทยเมียนมาแห่งที่ 1 พื้นที่บ้านริมเมยหมู่ 2 ตำบลท่าสายลวด อำเภอแม่สอดจังหวัดตากพบว่าระดับน้ำเริ่มล้นตลิ่งเกือบ 1 เมตรทำให้ล่าสุดเข้าท่วมบริเวณพื้นที่เกาะกลางแม่น้ำเมยหรือโนแมนแลนด์แล้วซึ่งมีบ้านเรือนของชาวเมียนมาอาศัยอยู่กว่า 100 ครัวเรือนได้รับผลกระทบเนื่องจากน้ำท่วมสูงถึงระดับหลังคาบ้านส่วนบริเวณตลาดริมเมยชายแดน ที่มีชื่อเสียงของจังหวัดตากพ่อค้าแม่ค้าบางส่วนต้องเร่งขนสินค้าและสิ่งของไปยังพื้นที่สูงเจ้าหน้าที่ทหารหน่วยเฉพาะกิจกรมฐานราบที่ 4 ฝ่ายปกครองอำเภอแม่สอดเทศบาลตำบลท่าสายลวดและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องระดมกำลังลงพื้นที่ช่วยเหลือประชาชนขนย้ายสิ่งของแล้ว